นักเรียนคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการบวกโดยใช้สูตร 10 กันนะคะ เรารู้จักสูตร 10 กันแล้วนะคะว่า มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ1บวก9เท่ากับ10 2บวก8เท่ากับ10 3บวก7เท่ากับ10 4บวก6เท่ากับ10 5บวก5เท่ากับ10 6บวก4เท่ากับ10 7บวก3เท่ากับ10 8บวก2เท่ากับ10แล้วก็9บวก1เท่ากับ10อันนี้เป็นสูตร10นะคะสูตร10ที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาบวกโดยใช้สูตร10กันนะคะ เปิดไปหน้าที่36กันเลยนะคะ หน้าที่36เขาบอกว่า บวก โดยใช้สูตร10ให้นักเรียนดูตัวอย่างที่1นะคะตัวอย่างที่1เขาให้เลขมา3บวก7บวก5เท่ากับเท่าไหร่ ดูดีๆนะคะ มาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะเอา3บวก7บวก5มาเขียนเลยค่ะในแถววิธีทำ3บวก7บวก5เท่ากับ ทำไมถึงได้3บวก7บวก5คิดยังไงนะคะให้เอาเลข3ตัวนี้ดูดีๆนะคะเลขอะไรที่รวมกันแล้วนะคะได้10พอดีนะคะก็คือ3บวก7ใช่ไหมคะ3บวก7ได้10ก็เอาไปใส่ในวงเล็บนะคะก็3บวก7แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ บวกด้วยเลข5ที่เหลือเห็นไหมคะ3บวก7บวก5ก็คือเท่ากับวงเล็บ3บวก7แล้วก็ใส่วงเล็บปิดลงไปแล้วก็บวกด้วยเลข5แถวต่อไปนะคะ3บวก7เป็นเท่าไหร่นักเรียนคะ3บวก7ได้10ใช่ไหมคะ เอาเขียนลงไปเลยค่ะเท่ากับ10ใช่ไหมคะแล้วก็เอาเครื่องหมายบวกลงมาแล้วก็ตามด้วยเลข5ลงมานะคะเขียนลงมาเลยนะคะตอนนี้10บวก5ได้เท่าไหร่นะคะ10บวก5ได้เท่าไหร่ก็คือเอานับ10ไปหา5นะคะชูขึ้นมา5นิ้วเลยค่ะนับต่อไปเลย10แล้วก็11 12 13 14 15นะคะเขียนลงไปเท่ากับ15นะคะ เมื่อได้ตรงนี้เป็นเลขอาราบิกนะคะแล้วต่อไปตอบตอบด้วยเลข15ไทยนะคะ เข้าใจแล้วนะคะตัวอย่างที่1มาดูตัวอย่างที่2กันนะคะตัวอย่างที่2เขาให้เลข6บวก2บวก4เท่ากับเท่าไหร่นะคะให้นักเรียนดูระหว่างเลข3ตัวนี้เลขอะไรที่รวมกันแล้วได้10 6บวก2ใช่ไหมคะ6บวก2ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ6บวก2ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย6แล้วก็7 8นะได้แค่8เองไม่ถึง10เลย หรือว่า2บวก4ใช่ไหมคะ4แล้วก็5 6ได้แค่6เองไม่ใช่แล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่6บวก4ใช่ไหมคะ6บวก4ลองนับดูนะชูขึ้นมา4นิ้ว6แล้วก็7 8 9 10เพราะฉะนั้น6บวก4ได้เท่ากับ10ให้นักเรียนเอามาใส่ในวงเล็บนะคะ ก็คือเลข6กับเลข4นะคะ6บวก4แล้วก็ใส่วงเล็บปิดให้มันด้วยนะคะตัวเลข บวกด้วยตัวเลขที่เหลือตัวเลขที่เหลือก็คือเลขอะไรคะ เลข2ใช่ไหมคะเอาเขียนเลข2ลงไปนะคะ ตอนนี้6บวก4ได้10ใช่ไหมคะเขียนเลข10ลงไปแถวต่อไปเลยนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วยเลข2ตอนนี้10บวก2จึงเท่ากับ12ใช่ไหมคะเขียนเลขลงไป12เลยนะคะตรงนี้เป็นอาราบิกแถวต่อไปต้องตอบตอบด้วยเลข12ไทยนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ดูหน้าต่อไปเลย